เมื่อโชคดีของนายคือคำสาปของฉัน ปังปอน หนุ่มผู้มีดวงซวยติดตัวมาตั้งแต่จำความได้ แม้โชคร้ายจะเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่มีวันทิ้งเขา แต่ปังปอนก็ยังเชื่อเสมอว่าการทำความดีจะไม่มีวันสูญเปล่า สักวันต้องได้รับสิ่งดีๆกลับมา และดูเหมือนสักวันจะมาถึงแล้วในเทอมนี้ ปังปอนมีแฟนกับเขาซะที วันนี้เป็นวันเกิดของปังปอน แต่กลับเป็นวันที่เขาโดนแฟนพูดบางอย่างที่แทงใจดำที่สุด เราเลิกกันเถอะ ขอโทษนะ ปังปอนนิ่งเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ แต่ไหนๆก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอพูดเถอะนะ วันออกเดทวันแรก ฉันโดนจับเป็นตัวประกันในร้านสะดวกซื้อ เครื่องเล่นทุกชิ้นในสวนสนุกที่ขึ้นด้วยกันก็ขัดข้องหมด ยังไม่นับตอนที่โดนนกขี้ใส่หัว หรืออยู่ดีๆ แอร์ที่ร้านอาหารก็ระเบิด ฉันไม่อยากพลอยซวยไปกับเธออีกแล้วจริงๆ ปังปอนไม่อาจเถียงอะไรออกมาได้ เขาได้แต่ยิ้มเศร้าและก้มหน้าขอโทษ ขอโทษนะ ที่ผ่านมาเราอาจมีแต่ความทรงจำแย่ๆ แต่วันนี้วันเกิดเรา อย่างน้อยของขวัญชิ้นนี้ช่วยรับไว้หน่อยได้ไหม กล่องของขวัญถูกยื่นไปด้วยความหวังสุดท้าย แต่เธอกลับยิ้มจางๆแล้วส่ายหน้า คำพูดนั้นแทงลึกลงหัวใจปังปอนกว่าที่เขาคิดไว้ คบกันได้แค่อาทิตย์เดียว ความสัมพันธ์ก็พังลง เพราะดวงของเขา ปังปอนเดินกลับอย่างเงียบๆ พยายามไม่ร้องไห้ในวันเกิดตัวเอง แค่ตั้งใจจะไปทำงานพิเศษให้ลืมเรื่องทั้งหมด แต่แล้วข้อความหนึ่งก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ ขอโทษด้วยที่กระทันหันไปหน่อย แต่หอมกรุ่นคาเฟ่จะปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ช่วยเรามาตลอด ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะ ปังปอนเบิกตากว้าง รีบโทรกลับหาเจ้าของร้านทันที ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ค่าจ้างของเดือนที่แล้วยังไม่ได้เลย ทำไมเรื่องมันถึงซวยซ้ำได้ขนาดนี้นะ เขาหันหลังกลับบ้าน พยายามคิดบวก วันนี้ไม่ต้องทำงาน ก็เหมือนได้พักผ่อนละมั้ง แต่หัวใจก็ยังหนักอึ้งอยู่ดี ระหว่างทางกลับบ้าน ปังปอนเดินผ่านซอยแคบๆ ที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน ที่นั่นมีศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่ง เก่าโทรมมาก จนไม่น่ามีใครเคยเข้ามากราบไหว้ ฝุ่นจับแน่นทั่วทุกมุม เศษใบไม้ร่วงเกลื่อนพื้น นี่เราเดินผ่านที่แบบนี้ทุกวันโดยไม่เคยเห็นเลยหรอ มันทั้งเงียบเหงา ทิ้งร้าง และดูคล้ายตัวเขาเหลือเกิน เขาจึงตัดสินใจลงมือทั้งทำความสะอาดศาลเจ้า กวาดใบไม้ ปัดฝุ่น เช็ดแท่นบูชา และจัดการทุกอย่างจนศาลเจ้าดูสะอาดเอี่ยมราวเพิ่งสร้างใหม่ สุดท้ายปังปอนวางกล่องชีสเค้กที่ตั้งใจซื้อมาให้แฟนลงบนแท่น หลับตาอธิษฐานเสียงเบา ขอแค่มีคนดีๆโผล่มาในชีวิตบ้างเถอะ ขณะที่กำลังจะหันหลังกลับ เสียงทุ้มอบอุ่นก็ดังขึ้นมาจากข้างหลัง ผมชอบคุณนะ ได้โปรดคบกับผมเถอะ ฮะ ปังปอนสะดุ้งสุดตัว หันกลับมาทันที ชายหนุ่มรูปร่างสูง หน้าตาหล่อเหลาจนน่าหลงใหล ยืนยิ้มอยู่เบื้องหลัง เขาไม่ได้ดูเหมือนคนธรรมดา แววตานั้นเปล่งประกายเหมือนรู้ทุกอย่าง และเมื่อหันไปทางแท่นศาล ปังปอนก็ถึงกับอ้าปากค้าง เพราะปังปอนเห็นหนูตัวหนึ่งกำลังถือกล่องชีสเค้กขึ้นบนหัว แล้วพูดเสียงใสๆว่า คำขอของเจ้า ข้าทำให้เป็นจริงแล้วนะ ที่เหลือก็จัดการเองให้ดีล่ะ ปังปอนยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง โลกทั้งใบหยุดหมุน แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงขึ้น วันนี้อาจไม่ใช่วันเกิดธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ปังปอนยังงงไม่หาย แต่พอดีรถเมล์สายประจำก็มาถึงหน้าศาลเจ้าแบบพอดิบพอดี ชายหนุ่มที่เพิ่งจะสารภาพรักเมื่อครู่ก็รีบชวนขึ้นรถ ทั้งงงทั้งมึน แต่ขาก็พาเขาก้าวขึ้นรถตามไป โดยไม่ทันคิดอะไร ขอโทษนะครับ ปังปอนเอ่ยขึ้นระหว่างที่ทั้งสองนั่งคู่กัน เป็นเพราะผมขอพรประหลาดๆไปแท้ๆ โทมัสถึงพลอยโดนคำสาปไปด้วย โทมัสหันมามองอย่างแปลกใจและยิ้มกว้าง หืม ดีใจจังเลยที่ปังปอนรู้จักชื่อเรา ปังปอนเลิกคิ้วด้วยความงง คุณสนใจแค่นั้นหรอ ใช่ เขารู้จักคนตรงหน้า คนดังของมหาวิทยาลัย โทมัส นักศึกษาชั้นปีสอง หนุ่มหล่อเจ้าของรอยยิ้มสะกดใจ ผู้ที่ทุกคนจับตามอง ต่างจากปังปอนราวฟ้ากับเหว ผมรู้จักคุณ เพราะคุณน่ะดังมาก แต่คุณก็น่าจะรู้จักผมในฐานะตัวซวยประจำมหาวิทยาลัยเหมือนกันสินะ โทมัสหัวเราะแล้วตอบว่า ไม่หรอก เราแค่รู้ว่าปังปอนเป็นคนที่มีอะไรน่าสนใจ ปังปอนหน้าเหวอหนักกว่าเดิม แล้วรีบบอกว่า ผมเห็นเทพเจ้าหนูจริงๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าทำให้พรเป็นจริงแล้ว โทมัสยังไม่ทันตอบ เสียงโทรศัพท์ของปังปอนก็ดังขึ้น เขารีบกดรับสาย ก่อนที่ใบหน้าจะซีดลงทันที ครับเจ้าของห้อง ไม่กี่วินาทีต่อมา มือถือก็หล่นจากมือของเขา ปังปอนพึมพำ วันนี้โดนบอกเลิก งานพิเศษก็หาย แล้วตอนนี้ยังจะไม่มีที่อยู่ นี่มันวันเกิดผมหรือวันอะไรเนี่ย โทมัสมองใบหน้าซีดๆของปังปอน แล้วพูดขึ้นอย่างจริงใจ งั้นถ้าไม่มีที่อยู่ ก็มาอยู่บ้านฉันไหม พอดีพี่ชายเพิ่งย้ายออกไปห้องยังว่างอยู่เลย ปังปอนอึ้งไป นี่มันคำสาปชัดๆ หรือเทพเจ้าหนูจะแกล้งเขากันแน่ ผมตกลงครับ แต่จะอยู่ไม่นานนะครับ แค่จนกว่าจะแก้คำสาปได้ แล้วผมจะทำความสะอาด ซักผ้า ทำอาหารตอบแทนให้ โทมัสมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน อย่าทำหน้าแบบนั้นเลย ได้อยู่กับคนที่ชอบ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก คำพูดนั้นทำให้ปังปอนนิ่ง คนที่ชอบ สุดท้ายปังปอนก็ไปเก็บของ แล้วย้ายเข้าบ้านของโทมัสในเย็นวันนั้น เช้าวันถัดมา ปังปอนค่อยๆลืมตา ก่อนจะได้กลิ่นหอมของอาหารโชยมาเตะจมูก เขาเดินออกจากห้อง และพบว่าโทมัสกำลังจัดอาหารเช้าไว้บนโต๊ะอย่างประณีต คุณทำอาหารให้ผมเหรอครับ โทมัสยิ้ม ใช่สิ เห็นว่านายเหนื่อยมาทั้งวันเมื่อวาน ก็เลยอยากให้อะไรดีๆ ชุดที่เขาใส่มาวันก่อน ถูกซักและตากไว้เรียบร้อยอย่างมีระเบียบ ปังปอนยิ่งรู้สึกผิด ขอโทษจริงๆนะครับ ที่ให้คุณต้องมาทำอะไรแบบนี้ อย่าพูดแบบนั้นเลย โทมัสพูดอย่างใจเย็น ฉันดีใจต่างหาก ฉันดีใจมากที่ได้ทานอาหารเช้าด้วยกันกับปังปอน หัวใจของปังปอนเต้นแรง มันรู้สึกอบอุ่นจนน่ากลัว คำสาปอะไรจะน่ากลัวขนาดนี้ ตั้งแต่วันนั้นเขาไปที่ศาลเจ้าทุกวัน เพื่อหาทางเจอเทพเจ้าหนูอีกครั้ง โทมัสแม้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นัก แต่เขาก็จะมาด้วยเสมอ วันหนึ่ง ระหว่างที่กำลังเดินผ่านสวนสาธารณะ ปังปอนก็เห็นแฟนเก่ากำลังหัวเราะอยู่กับเพื่อนๆ ความรู้สึกเจ็บลึกที่นึกว่าหายไปแล้ว ก็แล่นวาบขึ้นมา โทมัสหันมาเห็นสีหน้าเศร้าของปังปอนก็แตะไหล่เบาๆ ไม่ใช่ความผิดของนายนะ อย่าโทษตัวเองเลย เสียงนุ่มนวลและแววตาอ่อนโยนของโทมัส ทำให้ปังปอนกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว น้ำหยดหนึ่งร่วงลงจากหางตา เขารีบหลอกโทมัส ฝุ่นเข้าตาน่ะ โทมัสเข้ามาดูใกล้ๆอย่างเป็นห่วง แล้วเงียบไปเมื่อสบตากับปังปอน นาย ตาสวยมากเลยนะ คำพูดนั้นทำเอาโทมัสหน้าแดงจัด ส่วนปังปอนเองก็หลุดหัวเราะออกมาได้ในที่สุด เสียงหัวเราะนั้นอบอุ่นเสียจนปังปอนรู้สึกขอบคุณเทพเจ้าหนูจากใจจริง ปังปอนถอนหายใจเบาๆ พลางพับใบสมัครงานใบนั้นเก็บใส่แฟ้ม เขาเดินกลับออกจากร้านกาแฟประจำด้วยความรู้สึกคุ้นเคยกับคำว่า ขอพิจารณาก่อนนะครับ จนแทบจะจารึกไว้ในใจ ปังปอนยังหางานใหม่ไม่ได้ ในขณะเดียวกัน โทมัสเดินเข้ามาในครัวอย่างเงียบๆ พร้อมกับบิดฝ่ามือข้างขวาที่มีรอยแดงเล็กน้อย ลอกอีกแล้วแฮะ คุณโทมัส ทำไมถึงไม่ให้ผมทำอาหารแทนบ้างก็ไม่รู้ ปังปอนรีบวิ่งเข้ามาดูอย่างร้อนใจ แต่โทมัสก็แค่หัวเราะเบาๆ ก็ฉันอยากทำให้คนที่ฉันชอบกินต่างหากล่ะ ปังปอนชะงักไปนิดนึง แต่ทำเป็นไม่ได้ยิน ผมจะช่วยล้างจานก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรสักนิด นายแค่อยู่เฉยๆให้ฉันได้เห็นทุกเช้าก็พอแล้ว คำพูดเรียบๆของโทมัสกลับทำให้ใจปังปอนเต้นแปลกๆ เขาไม่เคยใช้ชีวิตอย่างสบายแบบนี้มาก่อนเลย ไม่มีเจ้าของห้องมาตะโกนไล่ ไม่มีเสียงลูกค้าต่อว่า และไม่มีคำดูถูกจากใคร แต่เขาก็รู้ดีว่าทุกอย่างที่มีอยู่ตอนนี้เกิดจากคำขอพรที่ทำให้โทมัสต้องมาติดคำสาปไปด้วย และในที่สุดความพยายามของเขาก็สำเร็จ ปังปอนได้งานใหม่แล้ว งานร้านขนมเปิดใหม่ที่อยู่ไม่ไกล แถมมีที่พักให้พร้อม แต่แทนที่จะรีบโทรบอกข่าวดี เขากลับเลือกที่จะบอกด้วยตัวเองในเย็นนี้ ระหว่างทางกลับบ้าน เขาแวะที่สวนศาลเจ้าอีกครั้ง และทันใดนั้น ท่านเทพเจ้าหนู แหกปากทำไม ฉันกำลังหายใจฝึกคายพุงอยู่ เสียงเล็กๆแต่ทรงพลังดังขึ้น พร้อมกับร่างกลมป้อม แต่มีประกายวิบวับในดวงตา เฮ้อ ชีสเค้กที่เจ้าถวายให้เมื่อคราวก่อน มันต้องย่อยด้วยกีฬาเช้าเย็นทุกวัน ในที่สุดหุ่นฉันก็กลับมาเฟิร์มอีกครั้ง ผมตามหาท่านมาตลอดเลยครับ ช่วยแก้คำสาปให้ผมทีเถอะ เทพเจ้าหนูย่นคิ้ว เจ้าเรียกมันว่าคำสาปงั้นเหรอ เสียมารยาทจริงๆ อุตส่าห์ทำให้คำขอเป็นจริงแท้ๆ คือมันก็จริงครับ แต่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน เทพเจ้าหนูถอนหายใจฟึดฟัด ก็ได้ก็ได้ จะให้ยกเลิกใช่ไหม ปังปอนนิ่งคิด ภาพรอยยิ้มอบอุ่น เสียงหัวเราะ และสายตาของโทมัสผุดขึ้นในใจ ขอแค่ถึงพรุ่งนี้ก็พอครับ ผมอยากบอกลาเขาด้วยตัวเอง ก็ได้ จะให้เวลาถึงพรุ่งนี้ แต่อย่าลืมล่ะ คำขอที่เป็นจริงไปแล้วจะหายไป ตามนั้น ปังปอนก้มศีรษะขอบคุณซ้ำๆ ในใจเขารู้ว่าต่อให้ต้องเจ็บปวด แต่ก็ไม่อยากให้โทมัสต้องทนกับคำขอของเขาต่อไป ในเย็นวันนั้น ปังปอนกลับมาบ้าน โทมัสรออยู่แล้วด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ยินดีด้วยนะที่ได้งานแล้ว ขอบคุณครับ ปังปอนตอบเบาๆ ต้องเดินทางไกลไหม โทมัสถามด้วยความใส่ใจ จริงๆแล้วเป็นงานที่มีที่พักให้ด้วย เสียงของปังปอนสั่นน้อยๆ แต่ยังฝืนยิ้ม อีกสองวันผมต้องย้ายออกไป สีหน้าของโทมัสเปลี่ยนไปทันที งั้นเหรอ เร็วนะ แม้เขาจะพยายามฝืนยิ้ม แต่แววตากลับซ่อนความเศร้าไว้ไม่มิด ปังปอนเห็นแล้วก็รู้สึกแน่นในอก แต่เขาคิดว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม โทมัสจะไม่ต้องทนกับคำสาปอีกต่อไป จะได้กลับไปใช้ชีวิตที่สดใส ดวงดีแบบที่ควรจะเป็น โทมัสสบตาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเบาๆ จริงๆแล้ว ฉันไม่อยากให้ปังปอนย้ายออกเลย แต่ฉันรู้ว่าปังปอนพยายามหางานทุกวัน ไม่เคยยอมแพ้ ทั้งที่มีเรื่องซวยเข้ามาไม่หยุด แต่ก็ยังไม่เคยบ่นเลยสักครั้ง ฉันคิดว่าปังปอนเป็นคนที่เก่งมากเลยนะ ปังปอนส่ายหน้าเบาๆ ไม่ใช่หรอก ผมก็แค่พยายามไม่ให้ใครลำบากเพราะผมเท่านั้นเอง นายไม่บ่น ไม่พูด ไม่เอาความเดือดร้อนโยนให้ใครเลย ฉันชอบนายนะปังปอน ปังปอนเบิกตากว้างน้ำเสียงสั่นน้อยๆ ผมก็ชอบคุณเหมือนกันครับ ในค่ำคืนนั้น ทั้งสองคนกอดกันไว้แน่น ปล่อยให้ความรู้สึกที่เก็บไว้เอ่อล้นออกมาช้าๆ จูบของพวกเขาอ่อนโยนและจริงใจ ในห้วงเวลาหนึ่งที่โลกภายนอกดูเหมือนจะหยุดหมุน ปังปอนได้มอบตัวตนและหัวใจให้โทมัส เขาคิดในใจว่า ต่อให้พรุ่งนี้ทุกอย่างจะหายไป ต่อให้โทมัสจะไม่รู้สึกแบบเดิมอีกแล้ว อย่างน้อย คืนนี้ก็จะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน เช้าวันใหม่มาถึง โทมัสยังนอนหลับอยู่ ส่วนปังปอนก็ตื่นแต่เช้า เตรียมอาหารเช้าไว้เงียบๆ เทพเจ้าหนูปรากฏตัวอยู่กลางห้องนั่งเล่น ปังปอนรีบยกมือไหว้ ท่านช่วยแก้คำสาปแล้วใช่ไหมครับ เทพเจ้าหนูถอนหายใจดังฟู่ โอ๊ย นี่ไม่ใช่คำสาปสักหน่อยเจ้าหนุ่ม ข้าอุตส่าห์ช่วยเอาความซวยของเจ้ามาแบกไว้ ให้มันเบาบางลงบ้าง เลยให้คนที่ดวงดีโดยกำเนิดอย่างเจ้านี่ มาช่วยรับเคราะห์แทนบ้างไงล่ะ เทพเจ้าหนูชี้มือไปทางโทมัสที่กำลังงัวเงียลุกขึ้นมา โทมัสฟังแล้วนึกขึ้นได้ เพราะงั้นที่ฉันมือลอกบ่อย ก็เป็นเพราะรับความซวยแทน เทพเจ้าหนูพยักหน้า ถูกต้อง แต่เจ้าดูจะทนได้ดีนะ โทมัสหัวเราะในลำคอ ก็คงเพราะตอนนั้นฉันได้ยินปังปอนขอพรว่าอยากมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วตอนที่รู้ว่าเขาเลิกกับแฟน ฉันก็เลยไม่อยากพลาดโอกาส ถึงได้สารภาพรัก คำพูดนั้นทำเอาปังปอนน้ำตาซึม เขาเพิ่งเข้าใจว่าความรักของโทมัสไม่ได้เกิดจากการอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าหนู แต่มันเกิดจากใจของอีกฝ่ายจริงๆ เทพเจ้าหนูพูดต่อ ตอนนี้เจ้าแก้คำขอสำเร็จแล้ว จะกลับไปเป็นหนุ่มดวงซวยเต็มรูปแบบนะ ปังปอนยิ้มทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรครับ เพราะการได้ใช้โชคทั้งหมดที่ผมมี แลกกับการได้เจอโทมัส มันก็คุ้มค่าแล้ว บางทีนี่อาจเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตผมก็ได้ ไม่นานหลังจากนั้น ปังปอนย้ายออกไปอยู่หอพักของที่ทำงานพิเศษ โทมัสถึงแม้จะเป็นห่วง แต่ปังปอนบอกว่า ฉันอยากเป็นคนที่โทมัสพึ่งพาได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นฉันต้องยืนด้วยตัวเองก่อน โทมัสยิ้มให้กำลังใจ ได้สิ ฉันจะรอวันที่เรายืนเคียงข้างกันอย่างมั่นคง ณ ร้านคาเฟ่ เทพเจ้าหนูโผล่มาอีกครั้ง ได้ยินว่าร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องชีสหรอ ถ้าไม่ได้ชีสเค้กจนพอใจ ฉันจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด ปังปอนถอนหายใจ ท่านเทพ อย่าทำตัวเหมือนพนักงานผีสิงได้ไหมครับ ที่ร้าน ปังปอนได้เพื่อนร่วมงานใหม่ ชื่อเคน หนุ่มเงียบๆ อ่อนโยน แต่ทำงานเก่ง ทั้งสองเข้ากันได้ดี และสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ปังปอนมีรอยยิ้มทุกครั้งที่พูดถึงเคน เทพเจ้าหนูเตือน อย่าเพิ่งรีบปักใจว่าเขาเป็นคนดี โลกนี้เต็มไปด้วยหน้ากากนะเจ้าหนู โทมัสมาหาปังปอนที่ร้าน เขาหน้าตาเหนื่อยล้า มือยังถือแฟ้มรายงาน แต่พอได้ยินปังปอนพูดถึงเคนอย่างมีความสุข เขาก็หน้าตึงขึ้นมาทันที ฉันรีบทำรายงานจนแทบไม่ได้นอน กว่าจะได้เจอนาย แต่นายกลับยืนยิ้ม เล่าเรื่องผู้ชายคนอื่นงั้นหรอ ฉันถึงจะเป็นบ้าแล้วนะ ปังปอนหน้าแดงรีบปฏิเสธ ไม่ใช่นะ เคนก็แค่เพื่อนร่วมงานธรรมดา โทมัสหันไปถามเทพเจ้าหนู คิดว่าไง เทพเจ้าหนูหาวแล้วตอบว่า เรื่องรักๆใคร่ๆของมนุษย์ ข้าไม่ขอมีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้น โทมัสหรี่ตามอง หนูไร้ประโยชน์ มีเสียงดังมาจากด้านหลังว่า อ้าว โทมัส โทมัสหันกลับไปเจอแล้วตะโกนเรียกว่าเคน ทั้งสองจ้องหน้ากัน แล้วก็พูดพร้อมกันว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ปังปอนยืนงงในดงคนรู้จัก ส่วนเทพเจ้าหนูถอนหายใจ ข้าจะได้ชีสเค้กกินไหมเนี่ย วันหนึ่งหลังเลิกงาน เคนเดินมาหาปังปอนและสารภาพ ฉันหลงรักโทมัสมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว คำพูดนั้นก้องในหัวปังปอน เขานิ่งไปครู่ใหญ่ ใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความเขิน กลับเป็นความสับสน เขากับโทมัสควรอยู่ด้วยกันจริงหรอ เคนดูเหมาะสมกับโทมัสมากกว่าเขา ไม่เหมือนคนอย่างเขาที่เป็นแค่หนุ่มดวงซวย กลัวว่าความซวยจะทำลายทุกอย่าง กลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป และกลัวว่าความซวยของตนจะทำให้โทมัสลำบาก เพราะฉันมันดวงซวย อยู่กับฉัน โทมัสอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ ปังปอนไปปรึกษาเทพเจ้าหนูอีกครั้ง เทพเจ้าหนูตะคอกใส่ทันที พูดแบบนั้นอีกแล้ว แล้วไง จะตัดใจแบบเดิมๆแบบที่ผ่านมาอีกหรอ จะกลัวจนไม่กล้าทำอะไร แล้วก็เสียใจทีหลังอีกหรอ เจ้าน่ะเคยชินกับการยอมแพ้มากไปแล้ว ลองคว้ามันไว้ด้วยมือตัวเองสักครั้งสิ คำพูดนั้นทำให้ปังปอนเข้าใจในที่สุดว่า โทมัสไม่ใช่คนที่เขาจะยอมตัดใจได้ เขารีบวิ่งไปหาโทมัสทันที เมื่อเจอกัน โทมัสตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ ปังปอนพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง แต่หัวใจมันปั่นป่วนไปหมด ฉันชอบโทมัสนะ ถึงฉันจะโชคร้าย แต่โทมัสก็ยังอยู่ตรงนี้ ใจดีกับฉันเสมอ แต่ตอนเห็นนายอยู่กับเคน มันเจ็บ มันหึง ฉันไม่ชอบตัวเองที่คิดแบบนั้น แต่สิ่งที่ฉันแน่ใจคือ ฉันไม่อยากให้โทมัสชอบใครนอกจากฉัน ฉันอยากอยู่ข้างๆนาย อยากใกล้ชิด อยากผูกขาด อยากให้โทมัสเป็นของฉันคนเดียว โทมัสกอดเขาแน่น ฉันดีใจมาก ดีใจสุดๆ ที่คนที่ฉันชอบพูดแบบนี้ ฉันชอบปังปอนมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยนไป ฉันก็อยากผูกขาดปังปอนเหมือนที่ปังปอนผูกขาดฉันเหมือนกัน ปังปอนหึงฉันเหรอ เหมือนฉันเลยที่ชอบปังปอน ฉันเองก็เปลี่ยนไป มีความรู้สึกใหม่ๆ ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะปังปอน ปังปอนพยักหน้า คืนนั้นทั้งสองกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และปล่อยให้หัวใจได้นำทางอย่างที่มันต้องการ แม้เรื่องราวจะจบลงอย่างแสนหวาน แต่ในคืนที่ปังปอนอยู่กับโทมัส ท่ามกลางอ้อมแขนที่อบอุ่นและความรู้สึกที่เอ่อล้น ปังปอนกลับฝันถึงสิ่งหนึ่ง ฝันที่ดูจะไม่ใช่ฝัน เขายืนอยู่ในโลกสีเทาไร้ขอบเขต พื้นใต้เท้าเป็นกระจกเงาสะท้อนอดีตของเขาทั้งหมด และตรงหน้ามีเพียงใครบางคน ผู้ที่ดูคล้ายเทพเจ้าหนู แต่ทรงพลังและสง่างามกว่าหลายเท่านัก
ข้าไม่ใช่เทพเจ้าหนูที่เจ้าคุ้นเคย แต่ข้าคือผู้ควบคุมสมดุลแห่งโชคชะตา และข้ามาเพื่อบอกความจริงที่เจ้าควรรู้ ก่อนที่จะเลือกอนาคตของตัวเองต่อไป เจ้าคิดว่าความซวยของเจ้าคือคำสาป แต่แท้จริงแล้ว เจ้าคือผู้สืบทอดพลังของผู้ถ่วงดุลโชคชะตาต่างหาก เมื่อใดที่เกิดบุคคลซึ่งมีโชคมากเกินไป จนส่งผลต่อสมดุลของโลก เจ้าจะเป็นผู้ดึงพลังนั้นกลับมาโดยอัตโนมัติ ความโชคร้ายของเจ้าคือกลไกธรรมชาติอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่โทษ ไม่ใช่คำสาป แต่เป็นหน้าที่ และเจ้าก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่กลายเป็นภัยต่อสมดุล เจ้าทำให้เขาเป็นมนุษย์ที่ยังรู้จักเจ็บ รู้จักห่วง รู้จักรัก และรู้ว่าการเสียสละคืออะไร
ทันใดนั้นโลกสีเทาเริ่มจางหาย เทพผู้ควบคุมสมดุลยิ้มบางๆให้ปังปอน
เจ้าเติบโตพอแล้ว โชคดีนะปังปอน ผู้ถ่วงดุลแห่งรัก
ปังปอนสะดุ้งตื่นจากความฝัน หายใจเบาๆ ก่อนจะสัมผัสได้ถึงอ้อมแขนของโทมัสที่โอบเขาไว้ ปังปอนยิ้มกับความเงียบ เพราะไม่ว่าโชคจะเล่นตลกแค่ไหน ตราบใดที่เขายังมีโทมัสอยู่ข้างๆ เขาก็พร้อมจะเผชิญกับมันในแบบของเขาเอง